สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ ลิซ่าน้อย ช้างน้อยติดที่นอนเน่าจ้า <laughs> โอ้ยที่นอนนี้ชอบมากเลยนะคะ ทั้งชอบทั้งติดทั้งห่วง ใครนี่ยุ่งไม่ได้เลย ที่นอนนี้เป็นของลิซ่าคนเดียวดูค่ะ โอ้ดู ที่นอนนี้เป็นของหนูใครอย่ายุ่งนะ ฮัลโหลชาว the gang ก่อน ดีติ๊กตัก ฮัลโหล Hi Hi ลิซ่ากับชาว the gang เข้ามาอยู่บ้าน3 วันแล้วก็ยังเห่อบ้านใหม่อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเสื้อแดงๆทำอะไรตรงนั้น <laughs> ลุงน้อย สวัสดีค่ะตือจ้า <laughs> อย่ามายุ่งที่นอนของน้องลิซ่านะ เข้าใจไหมลูก หนูเข้าใจไหมคะ สากระโปรงแดง <laughs> แบ่งชุดแดงๆมาให้น้องลิซ่าใส่บ้างนะนุ่งน้อย ตั้งแต่เปิดประตูคอกได้ก็ซุ่มนะคะ ด้อมๆมองๆเล่นแต่ตรงนี้เลยค่ะ เฮียเฮียว้ายติว <laughs> นั่น นั่นบอกแล้วติ๊กต็อกบอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามานั่นไงทะเลาะกันแล้ว นั่นไง บอกว่าอย่ามายุ่งกับที่นอนของหนู ใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ จ้าโอ้อาจารย์ใหม่สิอาจารย์จ้า คนสวย กินอะไร โอ้โหดำมาก <laughs> ลิซ่ามาแล้ว ยะยะ ฮันแน่ฮันแน่หยุดเลยนะหยุดเลยหยุดเลย ไม่เล่นที่เก็บขยะนะลูก แม่ Baiyokk นะคะแล้วก็ น้องเหรียญทอง เหรียญทองสบายเลย Family ของลิซ่า เอาแล้ว <laughs> ลิซ่าชวนพี่เหรียญมาเล่นด้วยลูก ชวนพี่เหรียญมาเล่นด้วยเร็ว <laughs> ชวนพี่เหรียญมาเล่นด้วยเลยลิซ่า ฮะ ชวนพี่เหรียญมาเล่นด้วย วันนี้พ่อควานไม่อยู่นะคะพ่อควานไปหว่านข้าววันนี้แม่ควานก็อยู่บ้านดูแลน้องๆนะคะดูแลน้องลิซ่าดูแลแม่ Baiyokk นะคะน้องเหรียญทองแล้วก็สมาชิกที่บ้าน <laughs> อย่านะอย่ามาเข้าบริเวณบ้านของลิซ่านะลิซ่าห่วงมากลิซ่าเป็นเจ้าถิ่นไปแล้วจ้า กลายเป็นเจ้าถิ่นแห่งบ้านหลังนี้ไปแล้ว เป็นเจ้าถิ่นแล้วก็เป็นเจ้าบ้านซะด้วยใครจะเข้าจะออกต้องขออนุญาตเจ้าบ้านก่อนนะจ๊ะ ลิซ่านู่น TikTok นู่นลิซ่า อุ้ยอุ้ย ลิซ่าจ๋า นู่น TikTok นี่เข้ามาแล้วเห็นไหมนี่ นี่แม่หยกแม่หยกหน้าสีฟ้าสวยจังเลย นั่นนั่น นั่นนั่น สวยแพ็คคู่เลย <laughs> มาแล้ว มาจำกัดแล้วนะนะ บ้านกว้างนะคะคอกว้างลิซ่าชอบใจมากๆเลยนะคะเดินเท่าไหร่ก็เดินไม่หมดเดินทั่วเลยค่ะเป็นนักเลงมาก เยอะเยอะ ฮะอะไรลูก ถิ่นนี้ลิซ่าคุมเจ้า TikTok อย่าเข้ามานะลูก เดินไล่ละ เดินตามละเดินตามละ เหมือนเหงาอะลูกเหมือนหาเพื่อนเล่น ใช่เปล่าหนูหาเพื่อนเล่นใช่เปล่า อุ๊ยอุ๊ยนี่ไงมาเล่นกับแม่เหรอลูก มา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 เดี๋ยวพาไปเล่นที่นอนเร็ว มาเร็วมาเร็วลิซ่าเร็ว ไหนชวนพี่เหรียญสิลูก ชวนพี่เหรียญพี่เหรียญเข้ามาเล่นกับลิซ่าไหม ลิซ่าเหงามากเลยลิซ่าไม่มีเพื่อนเล่น เนี่ยลิซ่าเหงามากเลยลิซ่าไม่มีเพื่อนเล่นเลย มาเร็ว ตามมา ตามมาเร็วค่ะ เอาดูสิคะ โอ้เดินสวยๆวนไป โอ้โหกว้างจริงๆ ชอบเล่นทุกมุมเลยนะไม่ว่าจะเป็นมุมตรงนู้นตรงนู้นนะคะมุมตรงนู้นแล้วก็มุมที่นอนนะคะโอ้โห บ้านกว้างคอกกว้างลิซ่าแบบไม่รู้จะเล่นอยู่มุมไหนเลยมุมไหนก็โดนใจเหลือเกิน โย ได้อะไรแล้วหนู ไม่เอานะคะได้อะไรขอ น่าจะเป็นเปลือกไม้ค่ะเอาทิ้ง โอ้ยหนูเฝ้ามองแปลงหญ้าของหนูใช่ไหมนู่นหญ้ากินนารีที่เราเพาะปลูกไว้ให้กับน้องลิซ่านะคะเกิดแล้วกำลังขึ้นเขียวเลยค่ะนี่กำลังแตกยอดออกมา สวยเชียว ลิซ่าอีกหน่อยก็จะกินหญ้าเป็นแล้วฟันขึ้น ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ฟันหนูขึ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย ไม่ไปเหรอนอนน่ะฮะไม่ไปนอนที่นอนตรงนู้นเหรอลิซ่า ยายหมูอ้วนเนี่ย เดินเก่งอะลูก ลิซ่าอะไรตามมาข้างหลังอะลูกลิซ่า อะไรตามมาข้างหลังอะนะ ฮะ อะไรอยู่ข้างหลังอะไรตามอยู่ข้างหลัง โอ้ เดอะแก๊ง ติ๊กตอก ลิซ่าเห็นไหมนี่ชาวเดอะแก๊งก็ตามมาแล้วเนี่ยฮะ <laughs> โอ้ เข้ากันได้ดีได้ดีนะคะ มาหมาติ๊กตอกกับน้องลิซ่า โอ้โหเดินสำรวจคอ บ่ายๆก็จะแดดส่องหน่อยนะคะ แต่ลิซ่าก็อยู่ได้ เดินทั้งวันค่ะตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ เดินวนไปเดินวนมา เดินอ้อมอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ชอบใจถูกใจเขา บ้านกว้างๆ เดินยังไงก็ไม่เบื่อ ใช่ไหมจ๊ะแม่หยกแม่หยกก็แบบโอ้โหดูโซยาวมากเลยนะคะเดินได้ทุกอนู เดิน <laughs> แล้วดู <laughs> หน้าฟ้า โอ้ยแม่หยก ลิซ่าล่ะเมื่อไหร่จะมีหน้าฟ้าฟ้ากับเขา ฮะ หลุมของเจ้าติ๊กต็อกขุดไว้นะคะดู ขุดไปขุดมาลิซ่าก็จะมุดออกไปได้นะขุดไปขุดมาเดี๋ยวลิซ่าก็มุดออกไปได้ มาแล้วมาแล้วฮัลโหลที่นอนเน่าของหนูเอง ที่นอนเน่าของหนูเอง โอ้ยเจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กน้อย จ้าอ่ะอ่ะดูค่ะ ดูค่ะเน่เน่นั่นเน่พ่อไม่อยู่นะลูกพ่อไม่อยู่จะแอบเที่ยวไม่ได้นะลิซ่าดูค่ะ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่จะโวยอุ้ยแต่ว่าทางนู้นพ่อควานเขาใช้เชือกมัดไว้นะคะดูโห อะไรเนี่ย ฮะ อุ้ย ไม่ได้นะลิซ่าหนูจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ ออกไปไม่ได้หรอกพ่อมัดไว้แน่นเลย โอ้ โหดู มัดแน่นเลยนะ หลุดได้ยาก <laughs> อดหนีเที่ยวเลยลิซ่าอดหนีเที่ยวเลย <laughs> ลิซ่าอดหนีเที่ยวเลย <laughs> Family ของน้องลิซ่าเราเองนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะคะและก็ถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย